แต่จะบอกว่าไข่เค็มดีมาก ทำมันได้ยังไง เออจริงดีจริงไม่ได้อวยเห็นไหมเต็มลูกอะ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆกด Subscribe พลอยเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูเมนูที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้กันเลย ไป คลิปนี้มีรีวิวเมนูทั้งหมด 4 อย่างนะคะ แล้วก็เราจะตบท้ายด้วยไฟเบอร์ ซึ่งเราไม่เคยเอามารีวิวที่ไหนมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังจะกดข้ามให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ไปค่ะไปดูเมนูที่ 1 กันเลย และเมนูแรกที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ ไข่เค็มลาวา อร่อยเต็มคำก็คือมันจะเป็นบัวลอยสอดไส้ไข่เค็มลาวาในนมสดนั่นแหละ ซื้อมาในราคา 25 บาท จะบอกว่าพลอยเห็นในกลุ่มรีวิวกันเยอะมากๆ และพลอยไปตามหามา 2 วันและไม่มี เพิ่งจะได้กินแล้วก็ไปถึงก็เหลืออันสุดท้ายจะหมดแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ พลอยเอียงให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าทางเซเว่นเขาเนี่ยแกะแบบนี้มาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ มันจะออกชมพูชมพูขาวๆ แล้วก็มีเม็ดบัวลอย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามสเต็ปเนาะทุกคน หุย น้ำจะออกเป็นเหลืองๆ แล้วก็จะออกเป็นขาวๆ เออเหมือนนมสดจริงแหละ ก็มันเป็นนมสดอะเนาะ มันจะไม่เหมือนนมสดได้ไง อยากชิม เพราะว่าตอนนี้กระแสไข่เค็มคือมาแรงมาก ต้องยอมนะคะหุยทุกคน บ้าบอ ลูกเบ้อเร่อเลยอะดูดิ เฮ้ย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  มันเยิ้มมันเยิ้มมันเยิ้ม จะทำไงให้ทุกคนเห็นดีนะ นะ นี่ทุกคน ทุกคนไข่เค็มมันเป็นแบบนี้ ไอ้เต้าไข่เค็มมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะเยิ้มเยิ้มอย่างนี้นะคะ อ่ะ เราก็ชิมลูกนี้ไปเลย เหมือนเรากินไข่เค็มในนมสดอ่ะ เฮ้ยทุกคน อร่อยจริง อันนี้จะเป็นเม็ดบัวลอยนะ เม็ดบัวลอยจะออกเป็นสีชมพูม่วงม่วงหน่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเหนียวนุ่มเท่าไหร่นะ ไข่เค็มในบัวลอยมีทั้งหมด2ลูกนะทุกคน เดี๋ยวชิมน้ำมันก่อน หวานน้อย น้ำเหมือนนมสดเลย เหมือนเรากินนมสดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีกะทิปน เอาเป็นว่าอย่างนี้ น้ำมันจะเหมือนนมสดที่ใส่กะทิ ทุกคนจะได้นึกภาพออก แต่จะบอกว่าไข่เค็มดีมาก ทุกคน ทำมันได้ยังไง จริง ดีจริง ไม่ได้อวยเห็นไหม เต็มลูกอ่ะ คือลูกบัวลอยใหญ่แค่ไหน ลูกไข่เค็มใหญ่แค่นั้น โคตรดี เมนูนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเต็ม10คะแนน พลอยคิดว่าพลอยให้9เต็ม10ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองชิมนะ ไปหาซื้อชิมได้ที่เซเว่น จะหายากหน่อยเพราะว่าของมันเพิ่งออกใหม่ ไปค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันเลย และนี่ก็คือเมนูที่2นะคะ พลอยเลือกเป็นวาฟเฟิลลูกเกดเนื้อนุ่มหนึบลูกเกด อันนี้คืออ่านสโลแกนครบเลยนะที่เขาเขียนมาหน้าซอง ซื้อมาในราคา 20 บาท หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะบอกว่าเจ้าเนี่ยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพลอยเพิ่งจะหาของได้ คือเซเว่นบ้านพลอยมันเป็นเซเว่นต่างจังหวัดเนาะ เวลามีของอะไรออกมาใหม่อย่างเงี้ย มันก็จะมาช้าหน่อย แล้วก็มาน้อย พอมาปุ๊บก็คือหมด เราไปไม่ทัน ก่อนที่จะไปชิมด้านในนะคะ เหมือนเดิมเราไปดูคุณค่าทางโภชนาการกันก่อนค่ะ พลังงาน 220 กิโลแคลอรี่ น้ำตาล 15 กรัม ไขมัน 8 กรัม และโซเดียม 220 มิลลิกรัม ไปค่ะ ไปดูด้านในกัน อุ้ย ชิ้นน้อยอะ ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กไปหน่อย แต่ว่ากลิ่นหอมมากมากเลย อ่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ลูกเกดจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็มี นี่เลย ลูกเกดจะมีทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 ลูกนะคะ ที่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ข้างนอกเขาจะเคลือบเหมือนเป็นน้ำตาลอะเห็นไหม เหมือนจะเป็นน้ำตาลโรยมา มาชิมด้านในดีกว่า เราต้องชิมตรงลูกเกดนะคะ เพราะว่าลูกเกดมีอยู่ฝั่งเดียว พูดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าจะติดคอ เนื้อคือแน่นมากมีความนุ่มจริงเหมือนที่เขาเขียนมาตามสโลแกนเลยแล้วก็ตัวลูกเกดอะเม็ดใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวพลอยจะเอาลูกเกดให้ดูนะเห็นไหม นี่เลย ลูกเกดคือนุ่มจริง นุ่มหนึบ รสชาติแบบเข้มข้นอะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำตาลเคลือบมานะพลอยว่า I love you เลย วาฟเฟิลอันเนี้ยแต่ว่าพอมีน้ำตาลเคลือบมามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเรากัดโดนน้ำตาลเยอะกว่าเนื้อ จริงๆมันควรที่จะเป็นเนื้อล้วนๆนะไม่ควรเคลือบน้ำตาลมามันจะดีมากๆเลย ก็เอาเป็นว่าเมนูนี้นะถ้าเกิดว่าเต็ม10คะแนนนะพลอยคิดว่าพลอยให้8คะแนนนะ8เต็ม10ถ้าเกิดใครลองชิมแล้วหรือว่าอยากไปชิมก็ไปชิมได้ที่เซเว่นนะคะแต่ว่าถ้าใครลองชิมแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชอบไหมแล้วก็รสชาติเป็นไงชอบให้มีแบบน้ำตาลไหมหรือว่าไม่ต้องมีดีกว่า ไปค่ะไปดูเมนูต่อไปกันดีกว่าค่ะ และเมนูต่อไปในวันนี้ก็คือบีทาเก้นชาหมักนั่นเองซื้อมาในราคา25 บาทนะคะ นี่เลย ข้างๆก็จะเป็นฟองเกาะๆแบบนี้เลยนะคะเหมือนเบียร์เลยอะ ข้างหลังนะเขาจะเขียนว่าอะไรบ้างชาหมักคอมบูชารส original ตาบีทาเก้นมีกาแฟอีนด้วยนะคะเด็กๆคนไหนอยากลองก็นิดนึงนะจิบๆคอ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันดีกว่า เฮ้ยทุกคน มันจะมีฟองอากาศอะเหมือนน้ำโค้กอะที่มันติดอยู่ข้างขวดอะ ข้างในสีเข้มข้นมากเลยอะ กลิ่นเหมือนชาเขียวอะ พลอยเคยกินชาเขียว ที่มันเป็นผงอะเอามาละลายกับน้ำร้อนนะกินเหมือนกันเลยอะ อยากให้ทุกคนเห็นด้านในจังเห็นไหม พยายามอยากให้เห็นนะแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า อ่ะชิมเลยดีกว่า รสชาติมันจะออกไปทางหวานๆกลิ่นชาแรง เขาบอกว่า คอมบูชาก็คือผลิตมาจากชาอูหลงถ้าเกิดใครเคยกินชาอูหลงพลอยคิดว่าน่าจะรสชาติคล้ายๆกันเดี๋ยวพลอยต้องไปลองกินชาอูหลงก่อนว่ารสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่า รสชาติก็เข้มข้นดีนะ มันจะมีความเปรี้ยวความกลิ่นชา ความรสชาติชาผสมรวมกันถ้ากินเพื่อสุขภาพก็ได้อยู่นะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยกินแล้วเราได้ลองกิน ถ้าเกิดว่าเรากินชาเพียวๆอ่ะมันก็จะกลิ่นฝาดๆเฝื่อนๆแต่อันเนี้ยเขาปรุงรสมาแล้วอ่ะก็คืออร่อย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากลองชิมนะคะที่เซเว่นมีขายลองไปซื้อชิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปเลยก็คือเมนูสุดท้ายของเรานั่นเอง และเมนูสุดท้ายก็คือเจ้านี่เลยเซ็ปเป้ บิวตี้ดิ้งเจลลี่นั่นเอง ซื้อมาในราคา18 บาทหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง ที่พลอยเคยบอกไว้ต้นคลิปใช่ไหมว่าพลอยจะมีรีวิวไฟเบอร์ที่พลอยไม่เคยรีวิวที่ไหนมาก่อนก็คือเจ้านี่นี่แหละเพราะว่าเขามีไฟเบอร์40 มก.บวก L-Carnitine จะบอกว่าช่วงนี้ มีแต่คนตามหาไฟเบอร์พวกผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่สามารถขับถ่ายง่ายเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็รักสุขภาพกันเนาะ ไปบิดดื่มชิมแล้วก็ดมกลิ่นดีกว่า พออยากรู้ว่ามันจะเหมือนกับที่เป็นเซปเต้น้ำหรือเปล่าอุ๊ยเต้น้ำหรือเปล่าอุ๊ย เฮ้ย โบ๊ะบ้าอีกแล้วอ่ะหกไปแล้ว เอาใหม่ อ่ะ เฮ้ยกลิ่นคือดี หวาน อร่อย คือจริงๆรสชาติไม่เหมือนกันเลยกับที่เป็นขวดอ่ะอันนี้จะเข้มข้นกว่า สีก็จะเป็นสีขาวนะทุกคนไม่ใช่สีเขียว ถ้าเกิดว่าพลอยกินแล้วตอนเช้ามันมี reaction อะไรขับถ่ายยังไงเดี๋ยวพลอยจะไปเขียนรีวิวไว้หน้าเพจ PLOY TOGO ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อกินไปซื้อชิมได้ที่เซเว่นเลยแล้วก็ชิมแล้วเป็นยังไงมาบอกพลอยด้วยถ้าคะแนนเต็ม10นะคะเมนูเนี้ย พลอยคิดว่าพลอยให้8 เต็ม10เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งปวง4เมนูเนี้ยถ้าให้เลือก the best เลยอ่ะมันเลือกไม่ได้สิเพราะว่ามันมีทั้งของหวานแล้วก็ของคาวมีน้ำก็ชอบเหมือนกันทุกเมนูถ้าเกิดว่าใครอยากลองชิมนะคะชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงอร่อยถูกปากไหมหรือว่าใครเคยชิมเมนูไหนมาแล้วคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PLOY TOGO อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละค่ะมาติดตามชมใหม่คลิปหน้าว่าพลอยจะพาไปกินอะไรรีวิวอะไรอีกสำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบาย